สวัสดีค่ะปัญหาที่มาพบที่คลินิกวันแรกอะค่ะมาด้วยอาการยังไงอะคะ
ค่ะก็คือเคยทำครอบฟันมาก่อนหน้านี้แล้วสีไม่พอใจค่ะก็เลยมาแก้ที่คลินิกค่ะ
ค่ะปัญหาที่คุณหมอตรวจพบก็คือฟันครอบฟันสีไม่เหมือนฟันหน้าหนึ่งซี่แล้วก็ขอบเหงือกสั้นกว่าฟันข้างเคียง
ค่ะ
เราก็เลยทำการแต่งเหงือกไปทั้งหมด6ซี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนไข้ทำตอนทำมีเจ็บไหมคะแต่งเหงือก
ตอนทำไม่เจ็บค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วยโชว์ยิ้มหน่อยนะคะโอเคแล้วหลังจากทำ เรามีฟอกสีฟันไปด้วยทั้งปากนะคะแล้วก็ทำครอบฟันใหม่โดยรวมคนไข้รู้สึกยังไงกับครอบฟันอันใหม่อะคะ
ใช่ค่ะ ก็พอใจพอใจแล้วค่ะเพราะว่าอันเก่าก็คือไม่ดีเลยแต่พอมาแก้ก็คือ มั่นใจขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะก็ ธันวานี้ก็จะรับปริญญาเนาะก็ขอให้เป็นบัณฑิตที่ยิ้มสดใสมีความสุขนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่มาใช้บริการค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ